ถ้าอยากให้คนดูคลิปเราเยอะๆ เราต้องยิงแอดโฆษณา TikTok แบบยอดชมวิดีโอครับ ซึ่งสามารถทำตามคลิปนี้ได้เลยครับ ผมเอ็กซ์ ธีระวัฒน์ครับ เริ่มแรกครับมาที่ตัวจัดการโฆษณาของ TikTok ในคอมพิวเตอร์ครับ ไปที่ลิงก์นี้เลยนะครับ ad.tiktok.com อันนี้ครับ พอเข้าไปแล้วครับ มันก็จะพาเรามาหน้านี้นะครับ อันนี้ผมเปิดเตรียมไปแล้ว แล้วเราก็มากดคำว่าเริ่มตรงนี้ครับ หรือกดตรงนี้ก็ได้นะครับผม พอกดเริ่มเสร็จปุ๊บ มันก็จะพาเรามาหน้านี้นะครับ อันนี้ผมขอเปิดเป็นภาพนิ่งไว้นะครับ บางคนสามารถเข้าตัวจัดการโฆษณาได้เลยจากตรงนี้นะครับ คลิกเนี่ยตรงนี้นะครับ คลิก pop-up ออกมาปุ๊บ มันก็จะมีตัวจัดการโฆษณาของเราออกมา สามารถเข้าได้เลยครับ มันจะพาเรามาหน้านี้นะครับ หน้าตัวจัดการโฆษณาของ TikTok อันนี้ แต่ถ้าบางคนนะครับ ขอย้อนกลับไปหน้าเมื่อกี้นี้อีกทีครับปุ๊บ บางคนเนี่ยเขาไม่มีตรงนี้ ไม่มีตัวจัดการโฆษณานะครับ ไม่มีตรงนี้นะ แต่เขาเข้าได้จากตรงนี้นะครับ ศูนย์ธุรกิจ บางคนมีแค่คำว่าศูนย์ธุรกิจก็เข้าไปในนี้ครับ เข้าไปในศูนย์ธุรกิจเลยนะครับ มันก็จะพาเรามาหน้านี้นะครับ นี่คือหน้าตาของ TikTok ศูนย์ธุรกิจ เราก็ลงมาตรงนี้ครับ เครื่องมือแล้วมาเลือกตรงบัญชีผู้โฆษณานะครับ มาตรงแถบนี้ครับ เลือกบัญชีโฆษณาที่คุณจะยิงแอดเลยนะครับ ถ้าคุณไม่ได้สร้างไว้เยอะนะ มันก็จะมีอยู่ตัวเดียวนะครับ เลือกอันใดอันหนึ่งนะครับผม อาจจะมีตัวเดียวนะ ถ้าใครเพิ่งเคยทำนะครับ เลือกตัวนี้ครับปุ๊บ ตัวที่คุณต้องการ แล้วคุณก็มาตรงนี้ครับ ตัวจัดการโฆษณาตรงนี้ครับปุ๊บนะครับ มันก็จะพาเรามาหน้านี้เหมือนกันเลยนะครับ ปลายทางเหมือนกันนะครับผม เราจะมาจัดการโฆษณา เราจะมาเริ่มยิงแอดกันครับ มาที่แถบแคมเปญตรงนี้ครับ คลิกเข้าไปเลยครับ เดี๋ยวเราจะไปกันช้าๆนะครับ ถ้าใครเคยยิงแอดไปแล้วมันก็จะขึ้น Data มาเต็มเลยนะครับ ถ้าใครไม่เคยยิงมันก็จะขึ้นโล่งๆนะครับ ไม่มีอะไรเลยเนาะ มาตรงแถบแคมเปญตรงนี้นะครับ ให้คำว่าแคมเปญตรงนี้เป็นสีดำนะ กดคำว่าสร้างครับ ปุ๊บเข้าไป เราอยากให้คนดูคลิปวิดีโอของเราเยอะๆ เราก็มาตรงนี้ครับ ยอดชมวิดีโอนะครับผม ก็คือเราจะยิงแอดด้วยวัตถุประสงค์การโฆษณาแบบยอดชมวิดีโอนี่นะครับ อยากให้คนดูคลิปวิดีโอเราเยอะๆ และมีส่วนร่วมเยอะๆนะครับ ก็คือตรงนี้ ถ้าเทียบกับ Facebook ตรงนี้ก็คือการมีส่วนร่วมนั่นเองนะครับ คลิกเข้าไปเลยครับปุ๊บ มันก็จะวาร์ปลงมาข้างล่างแบบนี้นะครับ ให้เราตั้งชื่อแคมเปญตรงนี้ครับ ผมก็จะตั้งชื่อเป็นว่าให้รู้เลยว่าเนี่ยธุรกิจอะไรแล้วก็ยิงแอดแบบยอดชมวิดีโออยู่นะครับ เช่น ผมจะสมมุตินะว่าผมเป็นคอร์สสอน TikTok ผมก็พิมพ์อย่างนี้เลยครับ ธุรกิจคอร์สสอน TikTok มือใหม่นะครับ หรือใครจะพิมพ์เป็นชื่อแบรนด์ชื่อบริษัทเราก็ได้นะครับ ผมให้เรารู้ว่าไอ้แคมเปญเนี้ยเรายิงแอดให้กับธุรกิจอะไรนะครับ แล้วผมจะยิงแอดแบบยอดชมวิดีโอแบบนี้นะครับ เดี๋ยวขอลบตัวเลขข้างหลังก่อน เราก็จะได้ชื่อแบบนี้เลยนะครับ ที่มองแวบเดียวรู้เลยว่า เรายิงแอดให้กับธุรกิจอะไรนะครับ ก็คือคอร์สสอน TikTok มือใหม่อย่างนี้นะครับ ยิงแอดแบบไหนล่ะ ยอดชมวิดีโอนี่นะครับ เห็นทีเดียวเข้าใจเลยว่ายิงแอดยังไงนะครับ ตรงนี้ผมจะขอปิดไปก่อนนะ การเพิ่มประสิทธิภาพงบประมาณแคมเปญนะครับ กดปิดก่อน แล้วเราก็กดตรงนี้ครับดำเนินการต่อครับผม ปึ๊บ พอเรากดดำเนินการต่อมันก็จะมาที่หน้าของกลุ่มโฆษณานะครับกลุ่มโฆษณาคืออะไรจำง่ายๆครับมันคือกลุ่มเป้าหมายที่เราจะยิงแอดนั่นเองนะครับเราก็จะใส่เงินใส่วันกันตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมตั้งชื่อให้ดูเลยนะครับตั้งชื่อเนี่ยเราเห็นคนเดียวนะคนอื่นไม่เห็นนะครับตั้งชื่อให้เราจำได้ครับ อย่างผมก็จะตั้งชื่อเป็น คอร์ส สอน Tiktok คือตรงนี้เราต้องคิดไว้ในใจแล้วนะว่าเราจะเอาโพสต์ไหนมายิงนะครับโพสต์ที่อยู่ใน Tiktok ของเราอย่างเงี้ยผมตั้งใจไว้แล้วว่าผมจะเอาโพสต์นี้มายิงนะครับคอร์สสอน Tiktok สำหรับมือใหม่นะครับโอเคผมก็โอเคละจำชื่อนั้นมานะครับว่าเป็นคอร์สสอน Tiktok มือใหม่นะแล้วก็เอามาตั้งตรงนี้ครับ ตามด้วย กลุ่มเป้าหมายของเราครับก็คือของผมเป็นคน ชอบการ ตลาด แล้วก็ชอบธุรกิจด้วยผมก็ตั้งชื่ออย่างนี้เลยนะครับ แล้วผมก็จะลง location ไว้อีกด้วยว่ายิงไปที่ไหนยิงไปที่กทม แล้วก็จังหวัดหลักนะครับอย่างนี้ก็ได้นะครับผมกทมจังหวัดหลักอายุเท่าไหร่วะ25ถึง55เราจะตั้งแบบนี้ก็ได้อย่างนี้นะครับคือตรงนี้เราเห็นคนเดียวไม่มีใครเห็นนะครับผมชอบตั้งให้มองแว็บเดียวรู้เลยว่า อันนี้คือธุรกิจอะไรนะครับผมยิง ad ธุรกิจอะไรหรือโพสต์ไหนนะเป็นคอร์สสอน TikTok มือใหม่อันนี้นี่เองนะครับ กลุ่มเป้าหมายคืออะไรเอ่ยก็คือคนชอบการตลาดชอบธุรกิจยิง ad ไปที่กรุงเทพ และก็จังหวัดหลักอายุเท่านี้ถึงเท่านี้นะครับผมเราตั้งคร่าวๆไว้อย่างนี้ก่อนนะอายุเดี๋ยวปรับเปลี่ยนทีหลังได้นะครับ มาตรงนี้ครับการตั้งค่าขั้นสูงเปิดออกมาครับเราไม่อยากให้ใครดาวน์โหลดวิดีโอเราก็กดปิดไปนะครับความเห็นของผู้ใช้การแชร์วิดีโอเราเอานะครับผม ลงมาตรงนี้ครับ ที่ตั้งเนี่ย ถ้าเราไม่เลือกอะไรเลยมันก็จะเป็นไทยนะครับถ้าเราเป็นสินค้าที่ส่งได้ทั่วประเทศเราก็เลือกไทยไว้แบบนี้เลยครับแต่ถ้าสมมุติว่าของผมเนี่ยมันเป็นคอร์สหรือใครเป็นธุรกิจที่ลูกค้าต้องมาซื้อที่ร้านอย่างเงี้ยครับเราก็อาจจะมาเลือก location ซะหน่อยครับคลิกเข้าไปครับปุ๊บ มาตรงไทยนะครับ เอาติ๊กถูกตรงเนี้ยออกครับ ปุ๊บ ออกแล้วนะแล้วก็มาตรงสามเหลี่ยมเล็กๆตรงนี้เปิด pop-up ขึ้นมาครับปุ๊บเราจะเลือกจังหวัดได้นะครับ เช่นสมมุติว่าผมเลือกกรุงเทพอันนี้ครับปุ๊บ ในกรุงเทพเนี่ยมันเลือกเป็นเขตต่างๆได้อีกนะเนี่ยครับ เขาก็จะแยกมาเลยบางกะปิทั้งหมดเลยอย่างเงี้ยครับ เราสามารถเลือกได้นะครับสมมุติว่าผมเลือกเป็นกรุงเทพกับจังหวัดหลักไว้ใช่ไหมครับผมก็ ลงมาจังหวัดหลักหรือพวกปริมณฑลนะครับที่เขาจะสามารถมาเรียนคอร์สผมที่กรุงเทพได้นะครับผมก็เอาฉะเชิงเทรานะครับ ข้อดีของ TikTok ก็คือสมมุติว่าเราไม่รู้จักพื้นที่นั้นเลย TikTok เขาจะแยกเป็นพื้นที่ยอดฮิตในจังหวัดนั้นๆให้ แล้วก็พื้นที่อื่นๆให้นะครับ เช่นชลบุรีอย่างเงี้ย ถ้าเราติ๊กตรงนี้ก็คือเราเลือกทุกพื้นที่ในจังหวัดชลบุรีเลยนะครับ แต่ถ้าเราไม่ติ๊กเราเอาออก แล้วเราเปิด pop-up ตรงนี้หน้าชลบุรีออกมาปุ๊บ เขาก็จะแยกเป็น โซนยอดฮิตนะครับ อันนี้อำเภอหรือเปล่าใช่ไหมนะครับ แล้วก็อื่นๆด้วยเห็นไหมครับ เราจะเอาแต่อำเภอยอดฮิตของเราก็ได้นะครับ เช่นเมืองชลบุรี บ้านบึงบางละมุง หรือแค่นี้ก็ได้นะครับ ศรีราชาอย่างเงี้ย ไม่ได้เลือกทุกพื้นที่ในชลบุรี แต่เลือกแค่พื้นที่ฮิตๆที่ TikTok เขาทำขึ้นมาให้นะครับ เขามีไว้ให้เลือก หรือเราจะเลือกทั้งชลบุรีเลยก็คือติ๊กถูกแบบนี้ มันก็จะเลือกทุกพื้นที่ในชลบุรีแล้วนะครับ รวมทั้งอื่นๆด้วยนะ ผมก็ขอเลือกจังหวัดหลักๆที่สามารถมาเรียนที่กรุงเทพได้ง่ายๆก่อนแล้วกันนะครับ กรุงเทพ ชลบุรี ฉะเชิงเทรา ขอนแก่นนะครับ นครปฐมนะครับผม นครราชสีมานะครับ นนทบุรีก็สามารถมาเรียนที่กรุงเทพได้ ปทุมธานีนะครับ ระยองอย่างนี้นะครับ ราชบุรีก็อยู่ใกล้ๆกรุงเทพนะ อย่างนี้ครับ เลือกคร่าวๆสักประมาณนี้แล้วกันนะครับ เชียงใหม่ด้วยอีกจังหวัดหนึ่งนะครับ อันนี้คือการเลือก location นะครับผม เพศตรงนี้ครับ เราก็ชายหญิงก็ได้นะครับ หรือจะไม่จำกัดก็ได้ อายุครับ เราก็มาเลือก ตรงนี้นะครับ ผมเอา 25 ขึ้นไปนะครับ ติ๊กได้หลายอันนะครับ ตรงนี้ด้วยก็ได้ แล้วก็มาตรงนี้ด้วยก็ได้นะครับ ก็เท่ากับเป็น 25 ถึง 54 เนาะ อย่างนี้ครับ เดี๋ยวขอขึ้นไปแก้ตัวเลขก่อน 25 ถึง 54 อย่างนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวลงมาต่อเลยครับ ภาษาครับ เราอยากให้คนที่เล่น TikTok ด้วยภาษาอะไรเห็นโฆษณาของเราครับ เราก็จิ้มเข้าไปแล้วเราเลือกเป็นภาษาไทยอย่างนี้ก็ได้นะครับ และภาษาอังกฤษครับ อังกฤษอย่างนี้ ก็คือคนที่เล่น TikTok ด้วย ภาษาไทยกับภาษาอังกฤษจะเห็นโฆษณาของเรานะครับ ตอนนี้กลุ่มเป้าหมายเรามีเยอะไหมนี่นะครับ มันก็จะขึ้นอยู่ตรงนี้นะ 15 ล้านถึง 19 ล้านนะครับ กำลังซื้อครับตรงนี้ เราอยากยิงไปหาคนที่มีกำลังซื้อสูง เราก็จิ้มตรงนี้เลยครับปุ๊บ จากกลุ่มเป้าหมาย 15 ล้านของผมเมื่อกี้เหลือ 6 ล้านแล้วนะครับ ตรงนี้ TikTok วัดยังไงล่ะว่าใครเป็นคนมีกำลังซื้อสูง หรือเราจะเลือกไม่จำกัดก็ได้นะครับกำลังซื้อสูงเนี่ยก็หมายความว่าเวลาเราซื้อของอะไรใน TikTok Shop อะครับ TikTok เขาก็จะมีข้อมูลใช่ไหมว่าเฮ้ยคนนี้ซื้อเยอะคนนี้โหซื้อเพียบเลยนะครับเขาก็จะจัดกลุ่มของคนที่ซื้อเยอะๆว่าเป็นคนที่มีกำลังซื้อสูงอยู่ตรงนี้ครับถ้าเลือกอันนี้ก็จะไปเจอพวกเขานะครับหรือเราจะเลือกแบบไม่จำกัดก็ได้นะครับผมอย่างนี้ นะครับ ตรงผู้ชมครับ ถ้าเรายังไม่เคยสร้างอะไรเลย มันก็จะโล่งๆอย่างนี้เลยนะครับ แบบนี้ ก็คือเราสามารถส่งโฆษณา retarget กลับไปหาคนที่เคยดูวิดีโอเรา 50% แล้วนะครับ หรือคนที่เคยดูวิดีโอเรา แล้วก็เคยคลิกด้วยอย่างนี้ก็ได้ ซึ่งเราต้องไปสร้างกลุ่มเป้าหมายไว้นะครับ แต่สำหรับอันนี้ถ้าใครยังไม่เคยสร้างหรือมือใหม่เพิ่งเริ่มยิงเลย ตรงนี้มันจะโล่งมันจะไม่มีให้เลือกนะครับ เราลงมาตรงนี้ครับ ความสนใจและพฤติกรรมครับ ก็คือเราจะส่งโฆษณาเนี่ยไปหาคนที่เขาสนใจอะไรและมีพฤติกรรมยังไงนะครับ เช่น คลิกเข้าไปตรงนี้นะ ไอ้ตรงนี้ TikTok เขาขึ้นมาให้ดูเป็นแนะนำนะครับ เรามาเลือกเองคือตรงนี้ในกรอบเทาๆนี้ปุ๊บ มันก็จะแยกเป็นซ้ายขวา ซ้ายขวาแบบนี้นะครับ แถบของความสนใจเราอยากยิงแอดไปหาคนที่เขาสนใจอะไรนะครับ เช่นผมจะยิงไปหา คนชอบการตลาดนะครับ ผมก็มาตรงบริการทางธุรกิจจะติ๊กอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือเราจะเปิด pop-up มันออกมานะ อย่างนี้นะครับ สามเหลี่ยมเล็กๆข้างหน้านี้ บริการทางธุรกิจมีอะไรอยู่ในนี้บ้างปุ๊บครับ ก็จะขึ้นมาเพียบเลยนะครับ ในแถบของบริการทางธุรกิจนะครับ ผมยิงจนจำได้แล้วนะครับ ผมจะยิงทีนี้เราก็คิดดูว่าเอ๊ะธุรกิจฉันจะยิงไปหาคนที่สนใจอะไรนะครับ ผมขายคอร์ส Facebook TikTok Shopee ผมก็ยิงไปหาคนที่เขาสนใจการตลาดและการโฆษณานะครับ เขาน่าจะต้องการการให้คำปรึกษาโดยมืออาชีพด้วย ผมก็ยิงไปหานี้เลยนะครับ ใครที่เคยไปดูTikTok เกี่ยวกับการให้คำปรึกษาโดยมืออาชีพ ก็จะเจอโฆษณาของผมนะครับ การประกอบการส่วนตัวเอาด้วยนะครับผม การวางแผนและการจัดการลงทุนนี่ก็เอาเหมือนกันนะครับ คุณก็คิดตามผมเลยนะครับ ว่าเอ๊ะถ้าเป็นเราเราจะยิงไปหาคนที่เขาสนใจอะไรเนี่ยครับเขามีให้เลือกแบบนี้สมมุติว่าเอาเท่านี้นะครับ แล้วลงมาตรงนี้ครับ การโต้ตอบกับวิดีโอจะคนละอย่างกับความสนใจแล้วนะ คลิกเข้าไปครับ การโต้ตอบกับวิดีโอก็คือ เราจะส่งโฆษณาไปให้คนที่ชอบไปเม้นวิดีโอประเภทไหนนะครับ เห็นวิดีโอปุ๊บแล้วไปคอมเมนต์อย่างนี้นะครับ เช่นแฟชั่นไหมนะครับ เราเลือกได้เลยนะครับผม อย่างของผมเนี่ยเป็นคอร์ส TikTok Facebook Shopee ผมอาจจะมาเลือกไอ้ที่เขาผมคิดว่าเมื่อเห็นโฆษณาของผมแล้วนะครับ เขาน่าจะสนใจนะครับ เช่น สมมุติว่าไลฟ์สไตล์แล้วกันนะครับ ชีวิตประจำวัน การทำงานผมก็คิดว่าคนที่ชอบไปดูอะไรเกี่ยวกับการทำงานเนี่ยน่าจะสนใจคอร์สของผมนะอย่างนี้นะครับ นี่ครับก็คือการโต้ตอบกับวิดีโอนะครับ ใครที่ไปเม้นอะไรเกี่ยวกับวิดีโอแนวการทำงานก็จะเห็นโฆษณาเรานะครับ การโต้ตอบกับ Creator ก็คือคนทำคลิปก็คือพวกเราเนี่ยนะครับ เช่นเราจะส่งโฆษณาเนี้ยไปหาคนที่ชอบไปเม้น Creator ประเภทไหนนะครับ เราก็ดูว่าอันไหนมันเหมาะกับของเรานะครับ ของผมก็เอาเป็นแรงบันดาลใจและคำแนะนำแล้วกันนะครับ เอาอันนี้นะครับ การโต้ตอบกับ Hashtag เดี๋ยวนี้มันจะกลายเป็นแบบนี้แล้วนะครับ ไม่เป็นไรครับ เราสามารถพิมพ์ลงไปตรงนี้เลยก็ได้นะครับ เช่น ผมอยากยิงแอดไปหาคนที่สนใจเกี่ยวกับธุรกิจ ผมพิมพ์ไปเลยครับ ธุรกิจ แล้วคลิกตรงแว่นขยายตรงนี้ครับปุ๊บ อะไรที่เกี่ยวกับธุรกิจเนี่ยโผล่มาเลยแฮชแท็กเห็นไหมธุรกิจออนไลน์ธุรกิจส่วนตัวนะครับ หรือธุรกิจและเศรษฐกิจเนี่ยเราก็เลือกได้เลยครับ ปุ๊บคลิกเข้าไปเนี่ยคือมันเลือกแล้วนะ ถ้าเราไปเลือกซ้ำมันก็จะขึ้นว่าคุณเลือกแล้วเห็นไหมครับ แล้วผมก็มาเลือกธุรกิจส่วนตัวซะหน่อยนะครับ การตอบโต้กับแฮชแท็กธุรกิจส่วนตัวนะครับ ใครที่ไปดูแฮชแท็กนี้ก็จะเห็นโฆษณาของผม ผมก็เลือกเหมือนกันนะครับ คลิกเสร็จแล้วเราก็มาเลือกที่ว่างข้างๆทีหนึ่งครับปุ๊บ มันก็จะ เลือกให้เราแล้วนี่เห็นไหมเลือกตรงแถบตรงนี้นะครับ ธุรกิจส่วนตัวมาแล้วนะครับ นี่ก็คือที่เราเลือกเอาไว้นะครับ ลงมาต่อข้างล่างเลยครับ อุปกรณ์ เลือกได้เลยครับว่าจะให้คนใช้ Android หรือ iOS เห็นโฆษณาของเรา ผมก็เอาทั้งหมดนี่แหละนะครับ เวอร์ชันระบบปฏิบัติการ ถ้าเราเป็นเซียนมือถือเซียนอะไรพวกนี้เราเลือกได้เลยนะครับ ว่าจะให้ใช้ระบบปฏิบัติการอะไรนะครับ เช่น iOS เท่าไหร่ละเดี๋ยวนี้นะครับ 15 16 17 อย่างนี้ Android รุ่นAndroid ระบบไหนอย่างนี้นะครับ รุ่นอุปกรณ์ก็เลือกได้ด้วยนะครับ เช่น เราจะให้ใช้ Apple แต่เป็นอุปกรณ์ไหนอย่างเงี้ย iPhone 14 15 นะครับ ได้หมดเลยนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราอยากให้เป็นคนมีกำลังซื้อสูง เราอาจจะเลือกรุ่นอุปกรณ์ที่เรารู้สึกว่ามันเป็นรุ่นใหม่ๆ รุ่นแพงๆ อย่างนี้ก็ได้นะครับ ชนิดการเชื่อมต่อครับ ก็ผมก็เลือกเป็น Wi-Fi นะครับ 4G 5G อย่างนี้นะครับ ผู้ให้บริการอันนี้ไม่จำกัดครับ ก็คือ อย่างเงี้ย DTAC AIS นะครับ พวกนี้นะครับ เราเอาหมดทุกเครือข่ายอยู่แล้วนะครับ ราคาอุปกรณ์อันนี้เลือกได้นะครับ ส่วนใหญ่ TikTok จะมาแบ่งคนมีกำลังซื้อหรือคนทั่วๆไปเนี่ยเขาใช้ตรงนี้ครับ ราคาอุปกรณ์ถ้าไม่จำกัดก็คือ TikTok จะใช้ AI ส่งไปหาอุปกรณ์ที่เล่น TikTok ทุกรุ่นเลยนะครับ มือถือราคาเท่าไหร่ แท็บเล็ตราคาเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับ หรือเราจะระบุราคาได้ด้วยนะ ช่วงที่ระบุคลิกเข้าไปครับปุ๊บ เราอยากให้คนใช้มือถือราคาเท่าไหร่ แท็บเล็ตราคาเท่าไหร่ คอมราคาเท่าไหร่เห็นโฆษณาของเราก็ได้นะครับก็น่าจะเป็นมือถือกับแท็บเล็ตใช่ไหมตรงนี้นะครับ ช่วงที่ระบุนะครับผม อันนี้มันเป็นหน่วย USD เราอยากรู้ว่า เอ๊ะ USD นี่มันเท่าไหร่นะครับ เราคิดไว้ในใจก่อนดีกว่าว่า เราอยากให้คนที่ใช้มือถือหรือแท็บเล็ตราคาเท่าไหร่เห็นโฆษณาของเรา เราก็ไปที่ Google ก่อนเลยครับ สมมุติว่าผมกำหนดว่าเอาสัก 15,000 ขึ้นไปแล้วกันนะครับ แล้วมันกี่ USD ผมก็เข้า Google ครับ แล้วก็พิมพ์เลยว่า 450 USD นี่มันเท่ากับ 15,744 บาท ก็คือ 450 USD นะครับ แล้วถ้า 500 USD นี่มันเท่าไหร่ เป็น 17,000 อย่างนี้นะครับ ผมก็เอาแค่ 400 US 450 USD แล้วกันอย่างนี้นะครับ ผมรู้ละ 450 USD เท่ากับ 15,744 บาท ผมก็กลับมาที่ TikTok เลยครับ แล้วใส่เลยนะครับ เท่าไหร่นะ 450 USD นะครับ ผมก็เลือกเลยครับ 450 USD ไปจนถึง 1,000 USD บวกเลยนะครับ ก็คือคนที่จะเห็นโฆษณานี้ของผมต้องใช้มือถือราคา 15,000 ขึ้นไปนะครับ ไปแล้วก็ไปจนถึงไม่จำกัดเลย กลุ่มเป้าหมายเราก็จะเหลือแค่ 2 ล้านแล้วนะครับ ถ้ามันเกินหลักล้านขึ้นไปยังใช้ได้อยู่นะครับ มันยังไม่ถือว่าแคบเกินไปนะ อย่างนี้นะครับ งบประมาณครับ งบประมาณของ TikTok ผมแนะนำว่าให้ใช้เป็นรายวันนะครับ ถึงมันจะมีตลอดอายุการใช้งานแบบ Facebook ก็ตาม แต่ใน TikTok เนี่ยรายวันมันจะได้ผลเห็นผลกว่านะครับ ซึ่งเรา test ad ก่อนนะ เราไม่รู้ว่า ad นี้มันจะเปรี้ยงป้างไหม เราใช้ 200 ครับ ในปัจจุบันนี้นะครับ ให้เราเลือกเป็นอันนี้ไว้นะกำหนดเวลาเริ่มต้นให้กลุ่มเป้าหมายทำงานอย่างต่อเนื่องก็คือยิงไปตลอดกาลเลยนะครับ ดังนั้นเราต้องอย่าลืมเข้ามาปิดด้วยนะครับผม เช่นเราตั้งเวลาไว้ในใจว่ายิงสักวันหนึ่งละกัน วันพรุ่งนี้เราเข้ามาดู ad แล้วก็ปิดนะครับ แต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเราเลือกตรงนี้กำหนดวันเริ่มต้นและสิ้นสุดนะครับ ซึ่งถ้าเมื่อก่อนเนี่ยเราจะเลือกอย่างนี้ ว่ายิงวันนี้นะครับ เวลานี้แล้วให้ไปจบที่ อย่างวันนี้วันที่ 8 ผมอาจจะยิงให้ไปจบสักวันที่ 10 อย่างเงี้ยก็ได้นะครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเราเลือกแบบนี้นะครับผม แต่ถ้ามันยังไม่อัปเดตนะ เท่าที่ผมเห็นนะครับ พอเราเลือกแบบนี้ สมมุติว่าเรากำหนดวันที่ 8 ไปจนถึงวันที่ 10 แล้วเราเห็นว่าเฮ้ย ad วิ่งโคตรดีเลย เรามาเพิ่มเวลาเป็นยิงไปเพิ่มจากวันที่ 10 เป็นสักวันที่ 20 เลยได้ไหมอย่างเงี้ย ถ้าเป็นเมื่อก่อนมันได้นะครับ แต่เดี๋ยวนี้มันดันเพิ่มไม่ได้ ถ้าเราเลือกจบวันที่ 10 แล้ว เราจะมาเพิ่มเป็นวันที่ 11 12 TikTok มันจะขึ้นว่าโฆษณานี้มันสิ้นสุดแล้ว เราเพิ่มวันไม่ได้นะครับ ถ้าเขายังไม่อัปเดตอะไรไปนะ มันจะเป็นแบบนี้ มันจะเพิ่มไม่ได้นะครับ ผมเลยต้องเลือกตรงนี้ไว้ก่อนครับ อันนี้ ให้ทำงานอย่างต่อเนื่องตลอดกาลนะครับ ดังนั้นเราต้องอย่าลืมเข้ามาปิดนะ ไม่งั้น ad เราวิ่งยาวเลยนะครับ เราเลือกเวลาเฉพาะเจาะจงก็ได้นะครับ แต่ว่าผมไม่ค่อยได้ใช้นะ เช่นเราอยากให้ ad ยิงวันนี้กี่โมงเนี่ย เราเลือกเป็นไฮไลท์อย่างนี้อย่างนี้ได้นะครับ แต่ไม่ต้องครับ ใช้เวลาเป็นตลอดทั้งวันดีกว่านะครับ ผมเคยทดสอบยิง ad ดูนะครับ เที่ยงคืนก็มีคนซื้อ ตีหนึ่งตีสองก็มีคนซื้อนะครับ เราเอาตลอดทั้งวันเลยดีกว่า การควบคุมราคาเสนอนะครับผม TikTok เขาเสนอมาให้ว่าต้องเป็น 0.69 สตางค์นะครับ ต่อการรับชมอย่างตั้งใจ 6 วินาที ให้เราเพิ่มเข้าไปสักเท่าหนึ่งนะครับ เป็น 1.20 บาทก็ได้อย่างนี้ ก็คือ เรายอมจ่ายมากกว่าคนอื่นเลยนะครับ เท่าหนึ่งเพื่อให้โฆษณาของเราเนี่ยแสดงผลก่อนแบบนี้นะครับ แต่ TikTok จะไม่ได้เก็บเราเต็มๆที่1บาท20 สตางค์แบบนี้นะ ถ้ามันคำนวณว่าเฮ้ยใช้แค่ 0.71 สตางค์ก็ได้แล้วนี่ มันก็จะใช้เงินแค่นั้นนะครับ ตรงนี้แค่เรายอมแบบเหมือนยอมขยายเพดานเงินกว้างขึ้นนะครับ เพื่อบอกว่าใช้ได้เต็มที่ขนาดนี้เลย เพื่อให้โฆษณาของฉันแสดงก่อนเพื่อนนะครับ มาดูการตั้งค่าขั้นสูงตรงนี้ปุ๊บเปิดมานะครับ มันก็จะมีประเภท การนำเสนอมาตรฐานก็จะค่อยๆใช้เงินไปเรื่อยๆนะครับ เลขนี้ก็คือใช้ปื๊ด200 บาทหมดเกลี้ยงเต็มที่อย่างรวดเร็วนะครับ เราใช้มาตรฐานไว้ก่อนครับ เดี๋ยวขอขึ้นไปดูชื่อโฆษณาซะหน่อยนะครับ จะได้ไม่ต้องทำใหม่เนาะก็ผมก็จะ Copy ไว้เลยอย่างนี้ครับปึ๊บ Copy ชื่อไว้ก่อนนะ อย่างนี้นะครับ เราเลือกทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับ เลือกในหน้านี้เสร็จแล้วเรากดคำว่าต่อไปนะครับปึ๊บ มันก็จะมาหน้านี้นะครับ ชื่อชิ้นงานโฆษณาแนะนำว่าตั้งที่หลังนะครับ เพราะถ้าเราตั้งตอนนี้แล้วเราไปกดเปิดตรงนี้ขึ้นมา มันจะกลายเป็นตัวเลขใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวค่อยตั้งนะครับ ตัวตนครับ กดตรงนี้ครับ ใช้งานบัญชี TikTok เพื่อแสดง Spark Ad ถึงเราไม่ได้ใช้ Spark Ad ก็ตาม แต่เราการที่เราเปิดตัวตนตรงนี้มันหมายความว่าฉันจะเอาคลิปที่อยู่ในบัญชี TikTok อันนี้ของฉันเนี่ยมายิงแอดนะครับ เราก็ลงมาข้างล่างครับ ตรงนี้โพสต์ TikTok ครับปึ๊บ เราก็เลือกโพสต์เลยครับว่าเราจะเอาโพสต์ไหนมายิงแอดนะครับ ผมจะเอาโพสต์ที่เป็นโฆษณาคอร์สสอน TikTok ของผมนะครับ อันไหนที่เราติดตะกร้าไว้มันขึ้นตะกร้าเหลืองแบบนี้นะครับ ขอหาโพสต์สักครู่หนึ่งครับ เจอแล้วโพสต์คอร์สสอน TikTok สำหรับมือใหม่นะครับ ก็ติ๊กถูกเลยนะครับ แล้วก็กดยืนยันครับ ก็จะมาละโพสต์นี้นะครับ ลงมาตรงนี้ครับ เปิด call to action ได้นะ เราอยากให้คนเห็นโพสต์เราแล้วจิ้มปุ๊บ แล้วลิงก์ไปที่เว็บเราเลยอย่างเงี้ยได้นะครับ เปิดตรงนี้ call to action ครับ พอเราเปิด call to action แล้วนะครับ แล้วมาตรงนี้ dynamic ก็คือมันจะมีข้อความอยู่นะครับ ไอ้ข้อความนี้มันก็จะสลับกันขึ้นนะครับ ทีนี้เราจะเอาข้อความเดียวเลยละกันนะครับ เราก็กดยกเลิกไปก่อน แล้วมาจิ้มตรงนี้ครับ มาตรฐานตรงนี้ ผมจะเอาเป็นคำว่า ดูเพิ่มเติมมีไหมเอ่ย ดูเพิ่มเติมนะครับ แล้วแต่ว่าของเราเนี่ยเป็นธุรกิจอะไรนะ ตรงนี้มันคือลิงก์ไปเว็บไซต์หรือลิงก์ไปเพจของเราก็ได้นะครับ ผมเอาเป็นดูเพิ่มเติมแล้วกันปุ๊บเผื่อคนเห็นโฆษณาแล้วเขาอยากดูเพิ่มเติมใช่ไหมครับ ปุ่มดูเพิ่มเติมมันโผล่ขึ้นมาแล้วตรงนี้เห็นไหมเอ่ยนี่ตรงนี้นะครับ ใครที่จิ้มดูเพิ่มเติมเนี่ยมันก็จะไปลิงก์ปลายทางของเรา ดังนั้นเราต้องมาใส่จุดหมายปลายทางด้วยนะครับ เลือกเป็นเว็บไซต์อย่างนี้นะครับ แล้วเราใส่เว็บของเราลงไปครับ ก็ไปก๊อปลิงก์เว็บไซต์หรือก๊อปลิงก์เพจของเรามาได้เลยนะครับ ถ้าใครเคย ใส่ไว้อยู่แล้วอย่างของผมเนี่ยผมใส่ไว้อยู่แล้วนะครับ มันก็จะเซฟไว้แบบนี้ ปุ๊บก็เอาวางลงไปเลยครับ หรือใครจะไปก๊อปลิงก์ตัวเองมาวางแบบผมแบบนี้ก็ได้นะครับ มันก็คืออันนี้ คุณจะก๊อปลิงก์อย่างเงี้ยมาวางในช่องเมื่อกี้เลยก็ได้นะครับ ทีนี้มันเป็นลิงก์อะไรนะ เราดูตัวอย่างก่อนได้เช็คเลยครับ เอ๊ะลิงก์อะไรวะปุ๊บ มันก็จะมาลิงก์ที่เราเปิดไว้เลย ซึ่งก็คือ ในเว็บไซต์นี้ของผมเลยนะครับ ก็จะมีคอร์สต่างๆอยู่ครับ โอเคถูกต้องนะครับ แล้วเราก็ลงมาดูเช็คข้างล่างซะหน่อยนะครับ โอเค ad เป็นแบบนี้นะ อย่าลืมขึ้นไปตั้งชื่อโฆษณาด้วยนะครับ ชื่อที่ก๊อปมาเมื่อกี้แหละ ผมก็วางลงไปเลยครับ ใส่คำว่าโฆษณาไว้ข้างหน้าสักนิดนึงนะครับ ได้รู้ว่าเนี่ยมันอยู่ในแถบของโฆษณานะครับ อย่างนี้ อาจจะไม่ต้องตั้งยาวขนาดผมก็ได้นะ ผมเอาให้ตัวเองเข้าใจนะครับ แล้วเราก็ กดส่งครับ ปุ๊บ โฆษณาของเราก็จะถูกสร้างขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยเลยครับ ตรงนี้เราไม่ต้องทำอะไรนะครับ เดี๋ยวมันก็จะวิ่งไปหน้าของตัวจัดการโฆษณาเองเนี่ยวาร์ปกลับมาแบบนี้ครับ มันก็จะมาอยู่ในแถบของโฆษณาแบบนี้ครับ เรากลับมาที่แคมเปญซะหน่อยนะครับปุ๊บ มันก็จะมาตรงนี้แล้วนะครับ นี่คือหน้าแคมเปญ เดี๋ยวเรากลับไปดูโฆษณาที่เรายิงเมื่อกี้นี้นะครับ ก็คือตัวนี้โผล่ขึ้นมาแล้ว คอร์สสอน TikTok มือใหม่นะครับ เดี๋ยวเราสามารถขยับแถบตรงนี้ได้นะนี้ คอร์สสอน TikTok มือใหม่ยอดชมวิดีโอนะครับ เราก็คลิกเข้าไปครับ ปุ๊บ มันก็จะมาอยู่ในหน้าของกลุ่มโฆษณาเห็นไหมครับ ตรงนี้เป็นสีดำแล้ว มันก็คืออันนี้นะครับ มันขึ้นว่าไม่มีการนำเสนอแน่นอน เพราะมันอยู่ระหว่างตรวจสอบนะครับ ชื่อมันขาดเราขยับแถบอย่างนี้ได้นะ ขยับไปอย่างนี้เลยก็ได้นะครับ เราคลิกเข้าไปดูในกลุ่มโฆษณาอันนี้นะครับ คลิกตรงนี้นะ ปุ๊บ มันก็จะวาร์ปมาหน้าโฆษณาครับ มันก็จะขึ้นมาเลยว่าเนี่ยคลิปนี้นะครับที่เรายิง ad แน่นอนยังไม่มีการนำเสนอเพราะอยู่ระหว่างตรวจสอบนะครับ ถ้าสมมุติว่าผ่านแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นสีเขียวเลยนะครับผม แล้ว ad ก็จะถูกรันออกมาตามปกติเลยครับผม เดี๋ยวขอกลับมาที่แคมเปญนี่ก็คือแคมเปญนี้นะครับ ในหน้าแคมเปญเนี่ยมันจะขึ้นว่าใช้งานอยู่เสมอนะ เราอย่าไปเชื่อมันนะครับ เราต้องเข้ามาดู ad ของเราว่ามันวิ่งหรือยังเนี่ยยังนะครับ เพราะว่าเขาตรวจสอบอยู่นะครับ ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้พอผ่านแล้วมันก็จะขึ้นเป็นจุดสีเขียวเลยครับผม หากใครดูคลิปแล้วชอบนะครับ อยากติดตามผมหรือเรียนแบบส่วนตัวกับผมสามารถติดตามได้ทางไหนบ้าง อันแรกเลยครับมาที่เว็บไซต์ก่อนเลยง่ายๆนะครับ getup.in.th อันนี้นะครับ พอเข้ามาแล้วผมก็จะลงพวกรายละเอียดคอร์สต่างๆ คลิกเข้าไปดูได้เลยครับ หรืออยากดูเพจของผมนะครับ ก็คลิกตรงนี้เลยครับ ผมฝังลิงก์ไว้แล้วคลิกปุ๊บ มันก็จะพามาเพจนี้เลยนะครับ อันนี้นะครับ X ธีรวัฒน์ GETUP สอนยิงแอดและการตลาดนะครับ ดูตรง URL มันก็จะเป็น facebook.com/getup.in.th อันนี้นะครับชื่อเดียวกับเว็บเลย อยากดู YouTube ก็คลิก YouTube ในเว็บผมได้เลยครับ YouTube GETUP Marketing คลิกปุ๊บมันจะพามา YouTube อันนี้เลยครับ ในนี้ก็จะมีเทคนิคการตลาดต่างๆ ลงไว้ให้แล้วนะครับ คุณมาดูที่ playlist เลยนะ ผมก็จะแยกทั้งหลักการตลาด Facebook TikTok แล้วก็จะเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆนะครับ เหมือนในเพจเลย อยากจะมาดู TikTok ของผมก็คลิกในเว็บไซต์ได้เหมือนกันครับ คลิกตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะพามา TikTok อันนี้เลย นี่ก็คือ TikTok ของผมเองนะครับ ก็จะลงเทคนิคต่างๆไว้เหมือนกันครับผม โอเคครับ ขอบคุณที่ดูจนจบคลิปนะครับ ผม X ธีรวัฒน์ GETUP สอนยิงแอดและการตลาด www.getup.in.th ครับ